หน้าใหม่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 แล้วนักทษกล้าบอกที่่อการมุ่งรถมาไหนก็ฟังคำของก็จริงๆอ๋อก็ไม่มีอะไรครับก็คือตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระแล้วนะฮะก็หมดสัญญาแล้วจากนั่งช่งสามนะครับผมก็มาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็จริงๆก็ต้องขอบคุณช่องวันครับที่ติดต่อมาแล้วก็พอดีมันก็เป็นจังหวะพอดีเราว่างอยู่พอดีด้วยฮะก็เลยรับซะเลยฮะ คือเรื่องนี้บทมันดีมากครับคือผมว่านักแสดงทุกคนเขาเราก็ตามหาบทดีๆแบบเนี้ยนะฮะผมว่าเดอะวิกเก็ตเกมที่ผมเล่นเนี่ยนะฮะมันก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นคุณพ่อเป็นเซนเตอร์แล้วมีลูก3คนซึ่งทะเลาะเบาะแว้งกันมากแล้วก็แย่งสมบัติอะไรกันอะไรเงี้ยแต่มากไปกว่านั้นมันก็เป็นเป็นอะไรใหม่ๆที่ผมไม่เคยเล่นนะเพราะว่ามันเป็นซีรีส์วายด้วยอยากเล่นซีรีส์วายมานานแล้ว จัดเลยเล่นแรกเลยมีคู่ไหมคะมีคู่ไหมครหมอไม่บอกฮะอาจจะมีอยู่ในนั้นก็ได้เข้าโอกาสชิ้นแล้วใช่ไหมใช่าที่ออยากสนใจอยากให้วายบ้างมะไหมไม่หรอกครับผมว่ามันมันเดี๋ยวนี้ซีรีส์วายเยอะนะฮะผมแล้วก็พอดีว่ามันเป็นจังหวะพอดีอย่างที่บอกก็คือว่าตอนติดต่อมาทางช่องวันเขาบอกว่าพี่ปออจะเล่นไหมเป็นซีรีส์วายนะครับอกโอ๊ยผมไม่ติดหรอกครับไม่มีปัญหาเพราะว่าเราก็ทํางานมานานนอนแล้วว่า มันก็เป็นเป็นมิติใหม่ๆที่เราคิดว่าเราก็ก็ไม่แปลกนี่ที่จะลองลองเล่นดูอะไรอย่างเงี้ยครับผมเล่นจริงริงเยที่เราต้องปรับไหต่อเพราะเราก็อ่นเรื่องแรกเนาะมันอาจจะยังไม่เชื่อไหมว่าไม่ต้องปรับอะไรเลยอ่ะก็คือเราก็เหมือนลักษณะการทํางานเหมือนเดิมนะครับผมมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลยเพียงแต่ว่าไอ้ส่วนที่พระเอกกับกับคู่เขาอ่ะก็เป็นเรื่องของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวกับผมอยู่แล้วผมเป็นพ่อมัน ขอโทษขอโทษที่พาพาไปตรงนู้นขอโทษแคนบอกว่าถ้าพี่อกมาเล่นมัน็เป็นตัรดไมติอะไรพอกเราไม่ด้ก็ม่ได้เราได้เราได้ผมว่ามันเป็นเป็นบทที่ที่แปลกที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลยนะคือคือระห่ำที่สุดที่ว่าระห่ำระห่ำไม่ใช่บูนนะแต่เป็นระห่ำของการแบบการทะเลาะกันที่แบบ หนักหน่วงที่สุดอ่ะเท่าที่ผมเคยเล่นมาแล้วแล้วผมคิดว่าด้วยความที่มันเป็นซีรีส์ด้วยแล้วมันเป็นมันเป็นอะไรที่มากกว่าตอนที่ตอนสมัยก่อนละครมันจะมีข้อจํากัดเยอะใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้ซีรีส์มันค่อนข้างกว้างแล้วก็มันสามารถเล่นอะไรก็ได้คราวนี้มันและ,ะเรื่องที่ถ่ายไปเยอะหรือยังไ่พผมว่าหน้าของผมนี่น่าจะประมาณสัก60%สเอร์็แล้วนะ,ะใกล้ปิดกล้องแล้วฮะเดี๋ยวได้ดูประมาณเดินหน้านะแล้วปรเจตผู้จดเรืองหน้าอะไร ใช่ครับก็เห็นมีอีกเรื่องเห็นเห็นมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมทางช่องวันนี้งช่องวันนีเหมดกันครับผมทัวงนนี้เลยล็อกตัวแล้วตอนนี้ช่องวันล็อกตัวแล้วก็ขอบพระคุณครับได้หมดถ้าจริงจเอาอย่างนี้มากกว่าฮะมันก็คือคือนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเป็นนักแสดงอิสระเพราะฉะนั้นก็จริงจก็มีติดต่อมาหลายค่ายนะครับก็ก็ขอบพระคุณมากครับเพราะว่าจริงจริงแล้วนักแสดงก็ก็เดินทางไปเรื่อยๆแต่เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีสังกัดนะครับก็ต้องขอบคุณทั้งช่องเจ็ดทั้งช่องสามเลยผมผม ผมผ่านการเดินทางมาเนี่ยแต่วันนี้ผมก็เรียกได้ว่าออกมาดูแลตัวเองละนะครับผมก็ได้ประสบการณ์เยอะมากจากการทํางานช่องเก็บได้ประสบการณ์มากๆเลยจากการทํางานช่อง3ามเช่นกันเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เหมือนกับว่าพอเราเป็นอิสระแล้วก็มีแต่ละค่ายก็กเริ่มติดต่อมานะฮะแต่ละค่ายอะไรเงี้ยก็ก็ดีครับได้ได้บทแปลกๆเยอะอ๋อได้ครับนนได้เอตอนนี้คืออัปเดตคือว่าตัดแล้วนะครับผมก็คือ สเต็ปต่อไปก็คือไปดูที่น้ำเหลืองทั้งหมด10จุดซึ่งไม่มีแล้วแต่ว่าสําหรับคนที่เป็นมะเร็งปอดเนี่ยจะต้องทําอีกอย่างก็คือทำ PET scan PET scan เพื่อจะดูว่ามะเร็งเนี่ยมันไปที่สมองไปที่ไขสันหลังหรือเปล่าซึ่งเอทําไม่มีไปเลยเอ,อ,อันนี้ก็ต้องถามว่าใช้คําว่าหายขาดได้ไหมคือโดยมะเร็งมันไม่มีคําว่าหายนะครับคืออย่างเงี้ยมันจะต้องเราจะต้องทําอย่างเงี้ยไปอีก5ปีเราจะต้อง เช็คทุกๆ6เดือนไปอีก5ปีถ้า5ปีหลังจากนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหายโอ้โหต้องบอกว่ามันเราได้กลับมามีชีวิตใหม่กันแล้วนะผมประมาณสัก2เดือนนี้แล้วก็พังพังวินาศแบบงานการก็ทําไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยมันเป็นห่วงแล้วก็เข้าออกโรงพยาบาลกันว่าเล่นเลยเอ๋นี่แย่ก่าผมอองฮะแต่ว่าแต่ก็ก็คิดแค่ว่าโชคดีที่ยังมีชีวิตกันอยู่ โชคดีที่ยังยังมีลมหายใจกันอยู่เพราะฉะนั้นเป็นกําลังใจให้กับทุกคนด้วยเพราะว่าสาหรับคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งหรือไม่ว่าจะเป็นระยะไหนผมรู้เลยว่าเราสภาพจิตใจแย่หมดนะรครับลูกนะลูกนะแล้วก็จริงๆก็คือก็ต้องบอกว่าคือได้รับกําลังใจจากผู้คนเยอะมากจริงๆคนส่งกําลังใจมาเยอะมาก ส่งแมสเซจเรามีสมุนไพรนะ่ยเป็นร้อยชนิดแล้วนะที่ที่ส่งมาให้นะ <S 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 บอกวิธีไปหาคุณหมอคุณหมอทางเลือกเนี่ยเป็นร้อยร้อยท่าน <S <S คือส่งมาเยอะมากจริงๆแล้วก็ทุกคนก็ตกใจหมดจริงๆผมเข้าใจจริงๆแล้วแล้วคือแต่ตอนนั้นเราไม่มีเวลาที่จะไปเราต้องเดินหน้าในใน,ในในสิ่งที่เราเลือกจริงๆว่าเฮ้ยเราจะรักษาแนวทางนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วมันก็สําเร็จถ้าเท่าถ้าถ้าเท่า,าที่เราคิดได้ตอนนี้ก็คือมันก็สําเร็จไประดับหนึ่งล้ะ นะฮะหลังจากนี้เราก็ดูเนี่ยเดี๋ยวทันวานเนี่ยก็ต้องไปสแกนอีกรอบหนึ่งถ้าไม่มีก็ทําอย่างนี้วนไปเรื่อยๆจนครบห้าปีปกติครับปกต,ปกติผมบอกเอ๋ครับคือเอ๋ใช้แต้มบุญไปเยอะแล้วนะ,ะคือผมตอนที่ระหว่างเอ๋ผ่าตัดอนะ่ะสาเหตุที่เราทําคลิปนั้นขึ้นมาเพราะว่าผมบอกเอ๋เอ๋ใช้แต้มบุญตรงนี้ไปเยอะมากมกับการที่เจอมันเร็วตัดมันออกได้มันไม่ไปที่น้ําเหลืองเฮ้ยม,มันโอ้โหบุญขนาดไหนที่เราเจอมันเร็วขนาดนี้ เอ๋ทำเรื่องนี้บอกคนอื่นกันไหมเอ๋เ,อเขาก็บอกว่าเออเขาอยากบอกคนอื่นให้ให้ให้รีบไปดูด้วยไปตรวจเผื่อใครมีจุดจุดมีหลายอย่างอยู่แล้วจุดจากการอักเสบของโควิดก็เป็นได้จุดจากการสูบบุหรี่ก็ได้หรือจุดจาก P m ก็ได้เพราะฉะนั้นบางหลายคนแล้วตอนนี้หลังจากคลิปนั้นก็มีคนคนที่ไปผ่าตัดแบบเอ๋เลยเปะ๊เปะเลยแล้วเจอว่าตัวเองเป็นสเตปเป็นสเตจหนึ่งเหมือนการผ่าตัดออกแล้วเหมือนกันหายกลับบ้านไปหาครอบครัวได้สองลาย จากสิทธิ์ใช่จากสิ่งที่เราเผยแพร่ออกไปแต่คิดว่ามีมากกว่านั้นแต่ว่าแต่ว่าอันนี้คือที่ทางคุณหมอกระซิบมาบอกอะไรอย่างนี้ครับในการนี้ที่เราเชิญกันนะคะเราเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้างครับคุณพี่บอกคุณติเอ๋มันก็มีอยู่3ามคำนะครับก็อย่าไปเสียเวลาอย่าไปเสียเวลากับเรื่องอะไรที่มัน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 ไม่ได้ช่วยให้เราเรารู้สึกดีขึ้นนะ่ะหมายความว่าเราเรามีเป้าหมายอะไรเราก็ทําสิ่งนั้นไป แต่ผมกับเอ๋นี่มันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับหมายว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี้ยเรารู้เลยว่าเราเลิกทะเลาะก,กันแล้ว<ฮ>เราเลิกทะเลออกกาะกันเราเรารู้สึกว่าชีวิตมันสั้นสั้นมากเมื่อวานยังไปตรวจสุขภาพอยู่เลยวันนี้เป็นมะเร็งแล้วพรุ่งนี้ต้องผ่าตัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยต้องเอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่ได้ผ่าพรุ่งนี้ต้องไปคุยกับคุณหมอผ่าตัดคนที่หนึ่งอีกวันคุยกับหมอผ่าตัดคนสองชีวิตมันสั้นมากครับถ้าคุณมีโอกาสเนี่ยอย่าไปโกรธกันเลยฮะคือทุกอย่างมันเดี๋ยวมันก ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าหรอครับมันมันมันทุกคนก็จะมีช่วงเวลาของตัวเองทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นมีความสุขกันไว้ดีกว่าอขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ